สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การแพ้ แต่มันคือการถูกสอนมวยคาบ้าน วิลล่าบุกย่ำเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์แถมดราม่าพาลเมอร์เดือด โดนเปลี่ยนตัวกลางเกม เกิดอะไรขึ้นกับสิงห์บลูส์ไปดูพร้อมกันครับ โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นขนาดนี้ครับคุณผู้ชม หากใครบอกคุณว่าเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดนี้ จะกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่มันเกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อกองทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าบุกมาหักเขี้ยวสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ถึงถิ่นแบบที่แฟนบอลเจ้าบ้านต้องอ้าปากค้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกวินาทีต่อวินาที กับชัยชนะสุดเหลือเชื่อ และการทำลายสถิติที่ยืนยงมานานกว่า 100 ปี เริ่มเกมมาดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นใจให้เชลซีครับ พวกเขาคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ต่อบอลกันอย่างลื่นไหล จนวิลล่าแทบจะหาบอลไม่เจอ และความพยายามของเจ้าบ้านก็สำเร็จผล เมื่อชูเอาเปโดรซัดประตูให้เชลซีออกนำไปก่อนในครึ่งแรก ณ เวลานั้นบรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์มันฟ้องว่าชัยชนะอยู่ในกำมือของพวกเขาแน่ๆ วิลล่าดูตื้อไปหมด และไม่มีวี่แววเลยว่าพวกเขาจะกลับมาสู่เกมได้ยังไง แต่ฟุตบอลเขาดูกัน 90 นาทีครับ หลังพักครึ่ง อูไนเอเมรี่ ยอดกุนซือจอมแท็กติกของวิลล่า แสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงถูกยกย่องขนาดนี้ เขาตัดสินใจเปลี่ยนหมากทันที และการส่งตัวสำรองที่ชื่อโอลี่วัตคินส์ลงสนาม และคือจุดเปลี่ยนที่โลกต้องจารึก โมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ วิลล่าเริ่มเปิดเกมรุกสวนกลับอย่างมีระบบ พวกเขาเลิกกลัวและเดินหน้าท้าชน จนกระทั่งวินาทีที่แฟนบอลแอสตันวิลล่ารอคอยก็มาถึง วัตคินส์แผลงฤทธิ์ เขาไม่ได้แค่ทำประตูตีเสมอ แต่เขายังมาบวกประตูที่ 2 ในช่วงท้ายเกม เป็นประตูชัยที่ทำให้เสียงเชียร์ในสแตมฟอร์ดบริดจ์เงียบกริบราวกับป่าช้า ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่ 3 แต้มธรรมดาครับ แต่มันคือการสร้างประวัติศาสตร์ โอลี่วัตคินส์กลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถทำประตูชัยที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ถึง 3 ครั้ง เขาคือฝันร้ายของแฟนเชลซีอย่างแท้จริงครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ชัยชนะนอกบ้านครั้งนี้ทำให้แอสตันวิลล่าทำสถิติชนะติดต่อกันถึง 11 นัด คุณฟังไม่ผิดครับ 11 นัดรวด ซึ่งนี่เป็นการท้าสถิติสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ที่เคยทำไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 1914 หรือเมื่อ 111 ปีที่แล้ว อูไนเอเมรีกำลังพาสโมสรแห่งนี้พุ่งทะยานไปสู่อีกระดับที่ไม่มีใครคาดคิด จากทีมที่เคยลุ้นหนีตกชั้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน วันนี้ภายใต้การนำของอูไนเอเมรีและความคมของโอลี่วัตคินส์แอสตันวิลล่าแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่น ๆ และพร้อมที่จะท้าชนกับยักษ์ใหญ่ทุกทีมในลีก ชัยชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครั้งนี้ คือการประกาศศักดาว่า สิงห์ผงาดตัวนี้ตื่นจากการหลับใหลอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว จากฟอร์มอันร้อนแรงและการชนะติดต่อกันถึง 11 นัดในครั้งนี้ พวกคุณคิดว่าแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีดีพอที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
เกิดอะไรขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อความอดทนของเดอะแบกอย่างโคพาลเมอร์ถึงจุดสิ้นสุด คืนวันเสาร์ที่ผ่านมากลายเป็นฝันร้ายของสาวกสิงโตน้ำเงินคราม ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง แต่เป็นภาพเหตุการณ์ที่แฟนบอลไม่อยากเห็น เมื่อสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมเดินออกจากสนามด้วยอารมณ์ที่เดือดพล่าน ในเกมบิ๊กแมตช์ที่เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทุกอย่างดูเหมือนจะตึงเครียดไปหมดครับ โดยเฉพาะในนาทีที่ 74 เมื่อป้ายไฟสำรองชูขึ้น หมายเลข 20 โคพาลเมอร์ต้องออกจากสนาม เพื่อหลีกทางให้เอวิลเลียน วินาทีนั้นเองครับ พาลเมอร์แสดงออกชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วย เขาเดินหน้าบึ้งออกจากสนาม และที่หนักกว่านั้นคือการมีปากเสียงกับวิลลี่คาบาเยโร ผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนาม แทนเอนโซมาเรสกาที่ติดโทษแบนในเกมนี้ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าภายในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์อาจมีบางอย่างที่ไม่ลงตัวครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปครับ ฤดูกาลนี้พาลเมอร์ต้องสู้กับอาการบาดเจ็บมาตลอด ตั้งแต่เจ็บขาในเดือนกันยายน จนมาถึงนิ้วเท้าหักในเดือนพฤศจิกายน เขาพยายามอย่างหนักเพื่อเรียกความฟิต จนในที่สุดมาเรสกาออกมายืนยันก่อนเริ่มเกมนี้ว่าพาลเมอร์พร้อมสำหรับ 90 นาทีแล้ว แต่ความจริงที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามครับ พาลเมอร์ถูกถอดออกในขณะที่สกอร์ยังเสมอกันอยู่ 1-1 และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะหลังจากเขาลุกออกไป เกมของเชลซีที่เคยดูมีความหวังก็เริ่มสั่นคลอน ในขณะที่เชลซีกำลังวุ่นวายกับเรื่องตัวผู้เล่น แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรีก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมครับ แม้ชูเอาเปโดรจะยิงให้เชลซีนำก่อนในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังกลายเป็นโชว์ของโอลี่วอตคินส์ที่เหมาคนเดียว 2 ประตู พลิกนรกกลับมาชนะเชลซีได้ถึงถิ่น ชัยชนะนัดนี้ส่งให้สิงห์ผงาดทำสถิติชนะติดต่อกันเป็นนัดที่ 11 ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสร พร้อมรั้งอันดับ 3 ของตาราง ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น ส่วนเชลซีล่ะครับ หล่นลงมาอยู่อันดับ 5 มีคะแนนเท่ากับแมนยูที่ 29 แต้ม แถมสถานการณ์ในทีมยังดูเหมือนจะคุกรุ่นไม่น้อยครับ การเปลี่ยนตัวพาลเมอร์ออกในนาทีที่ 74 คือความผิดพลาดหรือเป็นการเซฟนักเตะ คำถามนี้จะถูกโยนกลับไปที่เอนโซ มาเรสกาทันที เพราะในวันที่ทีมต้องการประตูเพื่อชัยชนะ การถอดนักเตะที่เก่งที่สุดออกจากสนามท่ามกลางอาการฮึดฮัดของเจ้าตัว มันไม่ใช่เรื่องดีแน่สำหรับสปิริตในห้องแต่งตัว พาลเมอร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาฟิตพอที่จะช่วยทีม แต่การโดนเปลี่ยนออกครั้งนี้อาจทิ้งรอยร้าวไว้มากกว่าแค่ผลแพ้ชนะในเกมเดียว เพื่อนๆชาว YouTube คิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับ ระหว่างการตัดสินใจของสตาฟโค้ชที่ต้องการเซฟร่างกายนักเตะ กับความกระหายที่อยากจะอยู่ในสนามเพื่อช่วยทีมของพาลเมอร์ คุณเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากันครับ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
วันนี้มีเรื่องด่วนที่ทำเอาแฟนบอลในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ เมื่อชัยชนะที่ต้องการกลายเป็นความปราชัย พ่วงมาด้วยข่าวร้ายเรื่องอาการบาดเจ็บของกำลังสำคัญ และรอยร้าวเล็กๆ ที่อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในห้องแต่งตัว เริ่มกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมที่เชลซีพลาดท่าพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไป 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นอกเหนือจาก0คะแนนที่ได้รับ สิ่งที่เอนโซ มาเรสกาต้องกังวลหนักกว่าคือสภาพร่างกายของมาร์ค คูคูเรยาแบ็กซ้ายจอมขยันชาวสเปน ในนาทีที่ 69 ของเกม แฟนบอลเชลซีต้องใจหายวูบเมื่อเห็นคูคูเรยาส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวออกทันที โดยเป็นมาโลกุสโตที่ลงมาทำหน้าที่แทน หลังจบเกม มาเรสกาให้สัมภาษณ์แบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า เขามีอาการล้าและบ่นเรื่องเอ็นร้อยหวาย เรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามันรุนแรงแค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ คือเขาเป็นคนขอเปลี่ยนตัวเองออก นี่คือสัญญาณอันตรายครับ เพราะคูคูเรยาคือหัวใจสำคัญในระบบของมาเรสกา เขาลงเล่นเกือบทุกนาทีในฤดูกาลนี้ พลาดไปเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น และด้วยการที่ตัวสำรองอย่างจอเรลฮาโตยังเป็นดาวรุ่งที่ต้องขยับมาจากเซนเตอร์แบ็กทำให้ภาระหนักอึ้งตกอยู่ที่คูคูเรยามาตลอด จนร่างกายอาจจะถึงจุดล้าเต็มที ตอนนี้ทีมแพทย์เชลซีต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ เพราะวันอังคารนี้พวกเขามีคิวต้องดวลกับบอร์นมัธซึ่งดูจากรูปการแล้ว โอกาสที่คูคูเรยาจะฟิตทันลงสนามนั้นริบหรี่เหลือเกินครับ ถ้าคูคูเรยาลงไม่ได้ มาเรสกาจะแก้เกมอย่างไร จะใช้ฮาโต้ยืนแบ็กซ้ายเต็มตัว หรือจะยกกุสโตมาเล่นฝั่งซ้ายแบบขัดตาทัพ นี่คือโจทย์หินที่กุนซือชาวอิตาเลียนต้องแก้ให้ตก หากไม่อยากให้แต้มหลุดมือไปมากกว่านี้ แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็นเดียวที่ทำให้แฟนเชลซีพูดถึงกันครับ เพราะในช่วงนาทีที่ 72 เกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาโซเชียลร้อนระอุ เมื่อโกหนาวโคพาลเมอร์ สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมถูกเปลี่ยนตัวส่งเอสเตวาวิลเลียนลงมาแทน ทั้งที่ก่อนเกมมาเรสกาเปรยว่าพาลเมอร์อาจจะได้เล่นเต็ม 90 นาทีเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือน แต่พอถูกถอดออกพาลเมอร์แสดงอาการหัวเสียอย่างชัดเจนครับ มีรายงานว่าเขาตั้งคำถามกับการตัดสินใจของแดนนี่ วอลเกอร์ สตาฟโค้ชข้างสนาม ก่อนจะเดินไปที่ม้านั่งสำรองแล้วฟาดเก้าอี้อย่างแรงด้วยความหงุดหงิด อารมณ์ร่วมในเกมเป็นเรื่องดีครับ แต่ปฏิกิริยาแบบนี้มันสะท้อนอะไร ความกระหายที่อยากช่วยทีม หรือความอึดอัดต่อแท็กติกของโค้ช นี่คือสิ่งที่มาเรสกาต้องรีบเคลียร์ให้จบ ก่อนที่สปิริตทีมจะเสียไปมากกว่านี้ เชลซีตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับ อาการบาดเจ็บของคูคูเรย่าอาจทำให้เกมรับฝั่งซ้ายอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่การจัดการกับอารมณ์ของนักเตะระดับคีย์แมนอย่างพาลเมอร์ ก็เป็นบททดสอบบารมีของมาเรสกาอย่างมากครับ ถ้าหากผลการแข่งขันนัดหน้ากับบอร์นมัธยังไม่เป็นใจอีกแล้วก็ ความกดดันมหาศาลจะถาโถมเข้าใส่ทัพสิงห์บลูอย่างแน่นอน เอาละครับ และนี่คือสรุปสถานการณ์ล่าสุดของทัพสิงห์บลูที่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงทั้งตัวผู้เล่นและสปิริตในทีม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คูคูเรย่าเจ็บหนักแค่ไหน และพาลเมอร์จะเคลียร์ใจกับโค้ชได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้ และไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกฟุตบอล อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสดส่งตรงถึงหน้าจอทุกวัน และสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากสนับสนุนการทำงานของพวกเราให้ผลิตคอนเทนต์คุณภาพต่อไป สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือ Join เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้แล้ววันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและทุกการสนับสนุน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ